สวัสดีค่ะ สวัสดีเดือนเมษายนนะคะ ก่อนอื่นเลยโยโกจะต้องขอแสดงความเสียใจนะคะ กับครอบครัวนะคะ ผู้สูญเสียด้วยนะคะ แล้วก็ยัง ที่หาไม่พบก็ขอให้ ทุกๆคนนะคะ ปลอดภัยออกมาได้นะคะ แล้วก็ใครที่ สูญเสียทรัพย์สินนะคะ ก็อาจจะ ต้องแบบ ลำบากในการหาที่อยู่ใหม่อะไรอย่างเงี้ย ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วในเดือนเมษาเนี้ยจริงๆแล้วก็อยากจะมาเตือนนะคะ อีกนั่นแหละ เพราะว่าจะมีอังคารย้ายด้วย ดาวอังคารนะคะ ย้ายแล้วก็ในเดือนนี้น่าจะมีน้ำเข้ามามากอยู่ ก็อยากจะให้ระมัดระวังนะคะ อุบัติเหตุที่เกิดกับ น้ำหรือว่าเกิดทางน้ำนะคะ หรือถ้าเกิดว่าที่บ้านไหนนะคะ มี ผู้ใหญ่อยู่ก็ขอให้ดูแลนะคะ คุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่นะคะ ในบ้านให้ดีๆนิดนึง เพราะอาจจะแบบพลาดเนาะ ลื่นล้มอะไรอย่างเงี้ยได้เช่นกันนะคะ แล้วก็อาจจะต้องระวังนะคะ ในเรื่องของการไปเที่ยวนะคะ ไปไหนมาไหนทางน้ำอะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะเป็นอะไรที่แบบ ไปเที่ยวสงกรานต์นะคะ แล้วก็เกิดเหตุเพศภัยอะไรที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องนะคะ ดูแลทรัพย์สินแล้วก็ดูแลตัวเองกันให้มากๆด้วยนะคะ เอาละค่ะ มาดูกันค่ะว่าแต่ละลัคนาราศีนะคะ จะมีอะไรที่จะต้องระวังกันบ้างนะคะ ลัคนาราศีเมษค่ะ ชาวราศีเมษนะคะ ในเดือนเมษายนนี้จะต้องระวังนะคะ ในเรื่องของสุขภาพให้มากค่ะ มักจะมีในเรื่องของโรคเก่าๆกำเริบขึ้นมาได้ ถ้าใครรู้ตัวนะว่าสุขภาพไม่ค่อยดี หรือว่ามีจุดอ่อนทางด้านไหนเนี่ยก็ระมัดระวังตัวกันเอาไว้เลย อย่าขาดหยุดขาดยาเนาะ ก็พยายาม ดูแลตัวเองให้มากนิดหนึ่งนะคะ แล้วในเดือนนี้อาจจะมีในเรื่องของแบบ ต้องฝืนใจไปทำนู่นทำนี่หรือฝืนใจทำอะไรที่เราไม่อยากจะทำบ้างนะคะ ก็อาจจะต้องทำไปนั่นแหละ แล้วก็มักจะไปรู้นะคะ หรือได้ยินอะไรที่อาจจะทำให้ไม่สบายใจ รวมถึงมักจะมองนะคะ คนออกหรือเห็นธาตุแท้ของคนได้ในช่วงนี้ค่ะ ก็เป็นช่วงที่นะคะ จะต้องรับผิดชอบนะคะ ในเรื่องของครอบครัวคนใกล้ชิดด้วย หรือว่าครอบครัวคนใกล้ชิด คู่แฟนอะไรอย่างเงี้ยทำเรื่องเดือดร้อนอะไรมาให้เราก็ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ต้องใจเย็นนะคะสำหรับชาวราศีเมษแล้วก็ในช่วงนี้ถ้าทำอะไรโดยไม่คาดหวังสูงก็อาจจะดีกว่านะคะ แล้วก็ระวังในเรื่องของการเงินเอาไว้หน่อย เพราะว่า ถึงจะได้มาก็มีเหตุที่ต้องใช้ไป หรืออาจจะต้องไปรับผิดชอบนะคะ อย่างที่บอกคนในครอบครัว เพราะฉะนั้นเนี่ยรายจ่ายค่อนข้างมากค่ะ อาจจะเสียทรัพย์สิน หรือว่าทรัพย์สินสูญหายสูญเสียก็ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นยังต้องระมัดระวังกันต่อไปสำหรับชาวราศีเมษนะคะ ลัคนาราศีพฤษภค่ะ สำหรับนะคะชาวพฤษภนะคะเมื่อดาวเสาร์ย้ายนะคะก็ ถ้าหากว่าฝ่าฟันนะคะต่อสู้เนี่ยก็มักจะได้ดีเสมอนะคะรวมถึงอาจจะมีในเรื่องของการเงินที่ดีขึ้นนะก็ยังดีอยู่แล้วก็เหมือน จะมีโอกาสโชคลาภเข้ามาบ่อยด้วยนะคะแล้วก็ผู้ใหญ่ช่วยด้วยนะ มักจะมีการสนับสนุนหรือว่ามีการช่วยเหลืออะไรนะคะในเรื่องของการเงินเสมอๆเพียงแต่ในช่วงนี้ จะต้องระวังนะคะมักจะมีคนเข้ามาขอพึ่งพาอาศัยมาขอหยิบยืมเงินนะก็ระวังไม่ได้คืนนิดนึงหรือว่าเขาหวังผลอะไรกับเรานิดนึงนะคะ แล้วในช่วงนี้ต้องระวังมิจฉาชีพด้วยค่ะรวมถึงในเดือนนี้จะมีในเรื่องของการเดินทางบ่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ระวังนะคะอุบัติเหตุในระหว่างเดินทางด้วย แล้วก็นะคะในเรื่องของสุขภาพก็เช่นกันยังไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องดูแลนะคะสุขภาพร่างกายเป็นพิเศษนะคะหรืออาจจะมีญาติพี่น้องเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะแล้วเราต้องไปดูแลต่างๆนานาก็ทำให้เราต้องรับภาระได้ง่ายนั่นเองค่ะ ลัคนาราศีเมถุนค่ะ สำหรับนะคะชาวเมถุนนะคะอาจจะมีอะไรให้ต้องดิ้นรนนะคะในช่วงต้นเดือนบ้างนะแต่ก็ การเงินจะดีนะจริงๆแล้วเดือนนี้ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรอยู่ก็มักจะมีคนนอกนะคะเข้ามาช่วยเหลืออะไรเราได้นั่นเองค่ะเพียงแต่นะคะสิ่งที่จะต้องระวังก็คือมักจะเกิดอุบัติเหตุที่เกี่ยวกับฟืนไฟได้ง่ายๆเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องระวังตัวให้มากๆนะคะใครที่ขับรถติดแก๊สติดอะไรอยู่ก็ เช็คกันให้ดีๆนะคะรวมถึงที่บ้านด้วยนะคะว่าเราปิดแก๊สเรียบร้อยไหมนะคะก็คืออย่าให้มันมีอะไรที่จะเป็นชนวนได้นั่นเอง แล้วก็ในการทำงานเนี่ยก็พยายามนะคะรีเช็คบ่อยๆนิดนึงเพราะว่ามักจะเกิดการผิดพลาดนะคะในเรื่องของการทำงานได้ง่ายหรือมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานได้ง่ายค่ะ รวมถึงนะคะเพื่อนร่วมงานก็มักจะมองเราในแง่ร้ายหรือว่าอาจจะมีในเรื่องของการขัดผลประโยชน์กันได้ง่ายนะคะทำให้เราเนี่ยเสียความรู้สึกเนาะเขาอาจจะไป นินทาเรานะคะหรือว่า พูดจา รับหลังทำให้เราเนี่ยไปได้ยินมาแล้วเสียความรู้สึกแรงๆได้นั่นเองค่ะก็ระวังจะสูญเสียทรัพย์สินหรือว่าสูญเสียเงินทองเอาไว้หน่อยในเรื่องของการใช้จ่ายก็ขอให้เราระมัดระวังกันให้มากด้วยนะคะ ลัคนาราศีกรกฎค่ะสำหรับนะคะชาวลัคนากรกฎเนี่ย ดาวเสาร์ก็ย้ายแต่ว่าไม่ค่อยมีผลนะคะกับชาวกรกฎสักเท่าไหร่อันที่จริงน่าจะให้ผลดีด้วยซ้ำไปเพราะว่าในเรื่องของธุรกิจการค้านะคะจะไปได้ดีนะคะจะจับ หยิบจับอะไรก็ค่อนข้างเป็นเงินเป็นทองแหละเพียงแต่ในเดือนนี้จะต้องระวังนะคะในเรื่องของ การเจรจาต่อรองนิดนึงเพราะว่าอาจจะต้องนะคะให้ผู้หลักผู้ใหญ่คนที่นับถือนะคะหรือว่า ติดต่อนะคะให้มีคนกลางนะคะให้พูดคุยจะดีกว่าเพราะว่ามักจะมีใครนะคะเข้าใจผิดนะคะหรือว่าต้องระวังคำพูดนั่นแหละอาจจะเลือกใช้คำพูดที่ไม่ถูกต้องนะคะทำให้เกิดปัญหานะคะกับเพื่อนร่วมงานกับคนกันเองนะคะหรือว่าคนใกล้ชิดได้ง่ายๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังคำพูดเอาไว้ด้วยนะคะรวมถึงอาจจะมีในเรื่องของทรัพย์สินอะไรเสียหายนะคะแล้วก็ทำให้ได้เงินมาเนี่ยก็อาจจะใช้จ่ายนะคะต้องใช้จ่ายมากนิดนึงนะคะก็ระวังในเรื่องของรายจ่ายด้วยค่ะ ลัคนาราศีสิงห์ค่ะ สำหรับนะคะชาวราศีสิงห์นะคะราศีสิงห์ในเดือนนี้ต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุให้มากๆนะคะสุขภาพก็ไม่ค่อยดีด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย ระหว่างการเดินทางหรือว่าจะไปไหนมาไหนเนี่ยก็ถ้าเกิดว่ามี โรคประจำตัวอยู่แล้วนะคะก็พกยาไปด้วยเลยนะอย่าลืมนะอันนี้แล้วก็อาจจะต้องมียาสามัญนะคะติดตัวไว้บ้างค่ะ ในเดือนนี้ไม่แนะนำนะคะให้ร่วมหุ้นลงทุนอะไรกับใครนะคะมักจะเกิดปัญหานะคะที่คารากาซังหรือว่ามีปัญหาในเรื่องของสัญญาหรือการเงินได้ง่ายค่ะ ในปีนี้นะคะในเรื่องของดาวเสาร์ย้ายเนี่ยก็อาจจะเป็น ช่วงที่มีปัญหานะคะกับคนกันเองหรือว่ากับคู่นะคะกับแฟนหรือว่าต่างเพศได้ง่ายๆค่ะก็ต้องคุยกันด้วยนะคะความใจเย็นต้องคุยกันด้วยเหตุและผลนะคะให้มากนิดนึงค่ะ แล้วก็ในช่วงนี้ ถ้าเกิดว่านะคะเราไปยุ่งหรือว่าไปทำอะไรที่เกี่ยวกับความดีมันก็จะดีไปค่ะแต่ถ้าไปสนใจอะไรนะคะที่มันไม่ดีเนี่ยก็มักจะเป็นเรื่องเป็นราวได้ง่ายต้องระวังนะคะ ถ้าหากว่าเราต่อสู้ดีแล้วนะคะทำดีแล้วก็มักจะไปในทางที่ดีค่ะหรือว่าอาจจะชนะนะคะเหนือคำดูถูกคนอื่นได้เพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์สู้ๆนะคะ ลัคนาราศีกันค่ะ สำหรับนะคะชาวกันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเดือนนี้ก็มีโชคลาภนะคะการเงินที่ดีไม่น้อยเลยค่ะแล้วก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะสนับสนุนทำให้ไปสนใจอะไรใหม่ๆนะคะหรือว่าเกิดการลงทุนอะไรขึ้นมาได้ง่ายๆค่ะเพียงแต่จะต้องระวังนิดนึงเพราะว่าไอ้ความมีโชคลาภนะคะก็อาจจะมีใครเข้ามานะคะที่แบบเป็น พวกมิจฉาชีพนะคะเข้ามาหลอกให้ลงทุนนะคะอะไรที่เกี่ยวกับธุรกิจสีเทาได้ง่ายด้วยแล้วก็เราเองก็มักจะไปมีความสนใจนะคะอะไรที่มันเทาๆหน่อยได้ง่ายด้วยเพราะฉะนั้นจะต้องระวังดีๆนะคะ แล้ว ในช่วงที่เสาย้ายอย่างนี้นะคะก็มักจะมีปัญหานะคะกับคนใกล้ชิดบริวารเพื่อนฝูงหรือว่าคนรักใครได้ง่ายค่ะเขาอาจจะไม่ซื่อสัตย์กับเรานะหรือว่า เพื่อนฝูงอาจจะทำอะไรที่แบบทำให้เราน้อยใจแรงๆได้นะคะก็ต้องดูๆกันไปค่ะ แล้วก็ในเรื่องของสุขภาพก็เช่นกันสุขภาพไม่ค่อยจะดีค่ะก็อาจจะมีโรคประจำตัวนะคะเกิดขึ้นหรือว่าไปตรวจเช็คอะไรแล้วเจอ ที่จะต้องทานยานะคะเป็นประจำขึ้นมาได้ง่ายๆเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่านะคะ ห่างหมอเนาะอย่าห่างไกลเกินไปก็หมั่นตรวจเช็คสุขภาพของตัวเราเองให้มากด้วยค่ะ ลัคนาราศีตุลค่ะสำหรับนะคะชาวลัคนาราศีตุลนะคะราศีตุลเนี่ยก็เป็นช่วงที่จะต้องติดต่อพูดคุยอะไรกับต่างที่ต่างถิ่นต่างประเทศนะคะก็มักจะให้ผลดีในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการลงทุนก็ด้วยค่ะเพียงแต่ในช่วงนี้จะลงทุนอะไรก็ขอให้ศึกษาดูดีๆนิดนึงนะคะก่อนที่จะไปลงเงินมากๆนะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปน่าจะดีกว่าค่ะแต่ในช่วงนี้ถ้างานอะไรที่ค้างคาอยู่ไม่เสร็จสักทีในช่วงนี้เป็นช่วงที่จะ ได้รับความสุขสำเร็จได้ง่ายนะคะแล้วก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะคอยสนับสนุนช่วยเหลือก็ด้วยเพียงแต่ในช่วงนี้จะต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะให้มากหน่อยนะคะ ก็อาจจะมีอะไรให้เราตื่นเต้นดีใจนะคะ สำหรับ เสาย้ายเนี่ยก็ไม่ค่อยมีผลอะไรสำหรับชาวราศีตุลสักเท่าไหร่นะคะก็อาจจะเป็นเรื่องดีซะด้วยซ้ำเพราะว่าน่าจะมีการลงทุนใหม่ๆมีอะไรใหม่ๆมาให้สนใจหรือว่า อาจจะทำอะไรแล้วได้รับผลดีมากกว่าผลเสียนั่นเองค่ะ ลัคนาราศีพิจิกค่ะ สำหรับนาชาวลัคนาราศีพิจิกช่วงนี้การงานนะคะก็อาจจะมีความวุ่นวายทำให้เครียดบ้างนะคะอาจจะต้องจริงจังอาจจะต้อง มีอะไรให้ต้องดิ้นรนฝ่าฟันบ้างนะคะแต่ก็ถือว่า จะไปในทิศทางที่ดีนะคะเพียงแต่ว่าระวังความเครียดของเราจะส่งผลให้มีปัญหากับคู่ได้ง่ายๆนั่นเองค่ะก็ระวังคนในบ้านจะน้อยใจหรือว่าไม่เข้าใจนะคะในสิ่งที่เรากำลังจะทำอยู่เนาะก็อาจจะต้องพูดคุยนะคะแล้วก็ทำความเข้าใจกันให้มากนิดนึงค่ะแต่ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะคอยช่วยเหลือหรือสนับสนุนในเรื่องของการทำงานนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะ เรียกได้ว่าพยายามแล้วก็จะรุ่ร่วงไปได้ค่ะ ในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีในเรื่องของความรักใคร่เข้ามาก็ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้อง ดูให้ดีๆนิดนึงนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าใครที่มีคู่อยู่แล้วก็ระวังมีปัญหากับคู่นะคะทำให้ต้องเลิกลากันไปแล้วก็มาคบกับคนใหม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนคู่เปลี่ยนแฟนได้นะคะ แล้วก็ ในช่วงปีนี้นะคะอาจจะมีในเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยก็ด้วยนะคะก็ถ้าเกิดว่า เปลี่ยนแปลงแล้วดีนะคะก็ไม่มีปัญหาแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าได้เปลี่ยนแปลงนะคะถ้าที่เก่ามีปัญหาแล้วได้เปลี่ยนได้ย้ายที่นอนได้ย้ายที่อยู่เนี่ยก็มักจะได้ที่ที่ดีกว่านั่นเองค่ะ ลัคนาราศีธนูค่ะ สำหรับนะคะชาวธนูนะคะในช่วงเดือนนี้ก็อาจจะมีอะไรที่จะต้องศึกษาหาความรู้นะคะหรือว่าไปสนใจอะไรใหม่ๆนะคะแต่ก็ถือว่าถ้าได้เพิ่มพูนความรู้อะไรในช่วงนี้นะคะก็มักจะไปในทิศทางที่ดีหรือว่าใช้การได้ดีนั่นเองค่ะแต่ในช่วงนี้ทำอะไรก็อาจจะต้องต่อสู้ด้วยตัวเองดิ้นรนด้วยตัวเองนิดนึงเพราะว่าบริวารคนใกล้ชิดรวมถึง คนในครอบครัวอาจจะไม่ค่อยจะสนับสนุนหรือไม่ค่อยจะช่วยเหลือเราได้มากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องทำด้วยตัวเองซะส่วนใหญ่อาจจะต้องอดทนอดกลั้นกับบริวารนะคะบางคนเนาะก็อาจจะมีการเปลี่ยนนะคะบริวารคนใกล้ชิดก็ด้วยรวมถึงนะคะในช่วงนี้สุขภาพจะไม่ค่อยดีนะคะก็ระวังในเรื่องของสุขภาพนะคะแล้วก็ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุก็ด้วยค่ะ ในปีนี้นะคะเสาย้ายเนี่ยก็มักจะมีในเรื่องของ การที่ การวางตัวการทำตัวของเราอ่ะก็จะมีผลกับตัวเรามากหรือว่าคนรอบข้างอ่ะนะคะที่จะเข้ามาเพื่อนที่จะเข้ามาก็มักจะมีอิทธิพลกับเรามากไปหน่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำอะไรนะคะก็ดูให้ดีๆนะคะตัดสินใจให้ดีๆเชื่อตัวเองบ้างอย่าเชื่อคนอื่นจนมากเกินไปนะคะก็อาจจะมีในเรื่องของ การที่จะต้อง เปลี่ยนแปลงนะคะในเรื่องของอาชีพการงานนะคะในบางส่วนบ้างนะคะแต่ถือว่าดีนั่นเองค่ะแล้วก็ในช่วงนี้ ก็ระวังนะคะในเรื่องของเพื่อนฝูงเอาไว้หน่อยเพราะว่าเพื่อนฝูงเก่าๆอาจจะมาทำอะไรให้เราเนี่ยเดือดร้อนได้นั่นเองค่ะ ลัคนาราศีมังกรค่ะ สำหรับนะคะชาวมังกรนะคะในช่วงเสาร์ย้ายนะเป็นช่วงที่ น่าจะได้รับผลดีมากกว่าผลเสียนะเพราะว่าในเรื่องของการทำงานในเรื่องของอาชีพอะไรอย่างเงี้ยมักจะมีอะไรใหม่ๆมาให้สนใจมาให้ทำนะคะหรือใครที่มีงานอยู่แล้วนะก็มักจะได้ดิบได้ดีหรือได้ ยศได้ตำแหน่งเพิ่มเติมเนาะหรือว่าอาจจะได้เงินทองอะไรเข้ามาเพิ่มนะคะก็ทำให้ มีบริวารเข้ามาเพิ่มด้วยเนาะมีบริวารลูกน้องเข้ามาเพิ่มนั่นเองค่ะหรือว่าได้เพื่อนใหม่นะคะต่างๆก็ด้วยเพียงแต่ว่าในช่วงเดือนนี้อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงอาจจะมีคนที่แบบ มาอิจฉานะคะหรือว่ามากันท่านะคะอาจจะมีศัตรูคู่แข่งอะไรเกิดขึ้นได้ง่ายๆเพราะเขาอาจจะมาใส่ร้ายเราก็ด้วยนะคะแต่ว่าในสิ่งที่ ในสิ่งที่ทำค้างคาอยู่นะคะก็มักจะอะไรที่เรารออยู่ก็มักจะได้รับคำตอบในช่วงนี้แหละแล้วในช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพนะคะรวมถึงอุบัติเหตุก็ด้วยแล้วก็ระวังนะคะจะมีปัญหากับคนใกล้ชิดก็ด้วยค่ะ ลัคนาราศีกุมค่ะ ในเดือนนี้นะคะชาวลัคนาราศีกุมนะอาจจะมีเรื่องวุ่นวายนะคะไม่สบายใจนะคะหรือว่าอาจจะมีอะไรให้แบบหงุดหงิดใจได้ง่ายอะค่ะก็ระวังในเรื่องของสุขภาพให้มากเลยนะคะสุขภาพมักจะไม่ค่อยดีนะอาจจะมีในเรื่องของการปวดท้องปวดหัวหรือจะมีโรคนะคะเข้ามาแทรกซ้อนอะไรได้ง่ายๆก็ต้องระวังตัวกันเอาไว้หน่อยค่ะ แล้วก็ในช่วงนี้ก็ระวังนะคะมีปัญหากับคู่กับแฟนเอาไว้หน่อยเพราะด้วยอารมณ์เราหงุดหงิดนะคะก็อาจจะแบบใครพูดอะไรก็ไม่ค่อยเข้าหูสักเท่าไหร่นะคะก็ระวังปัญหากับคู่กับแฟนไว้ด้วยนะคะ สำหรับการลงทุนต่างๆนะไม่ค่อยแนะนำเลยนะคะก็อาจจะมีในเรื่องของพวกมิจฉาชีพก็ด้วยแล้วก็อาจจะไปลงทุนอะไรนะคะแล้วก็เกิดการผิดพลาดอะไรได้ง่ายๆค่ะแล้วก็ในปีนี้นะคะก็ต้องระวังในเรื่องของการทำสัญญาต่างๆการค้ำประกันให้ใครต่างๆก็ด้วยไม่ควรจะสร้างหนี้เพิ่มนะคะหรือว่าไม่ควรจะไปรับปากอะไรใครง่ายๆนะคะก็ระวังนะคะเข้าไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับเรื่องของคนอื่นและทำให้เกิดปัญหาตามมาหรือว่าเป็นปัญหาระยะยาวสำหรับชาวราศีกุมได้ง่ายค่ะ ลัคนาราศีมีนค่ะสำหรับนะคะชาวมีนนะในเดือนนี้อาจจะต้องมีการติดต่อพูดคุยนะคะหรือขอความช่วยเหลือนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจต่างๆนะหรือว่าคือขอความช่วยเหลืออะไรจาก connection ที่เรามีนั่นแหละค่ะก็อาจจะเป็นช่วงที่ มีการเปลี่ยนแปลงนะคะในเรื่องของอาชีพการงานก็ด้วยนะคะแล้วในเดือนนี้สุขภาพนะคะจะไม่ค่อยดีเจออุบัติเหตุก็ง่ายด้วยเพราะฉะนั้นจะต้องดูแลในเรื่องของอุบัติเหตุให้มากๆนะคะแล้วก็ในทรัพย์สินเก่าๆอาจจะเกิดความเสียหายหรือเกิด อะไรที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนมือก็ด้วยนะคะก็ดูแลทรัพย์สินนะคะให้ดีๆการเงินนะคะอาจจะมีปัญหาในช่วงแรกๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะใช้จ่ายอะไรก็ขอให้ระมัดระวังเอาไว้ให้มากๆด้วยค่ะ ในช่วงนี้นะคะอาจจะมีคนมาใส่ร้ายหรือว่า คิดร้ายอะไรกับเราได้ง่ายๆนะคะก็ระวังศัตรูนะคะหรือว่าใครมาแทงข้างหลังอะไร เราด้วยนะคะก็อยู่ใกล้ผู้ใหญ่น่าจะปลอดภัยที่สุดค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือ12ลัคนาราศีนะคะในเดือนเมษายนค่ะก็อาจจะมีเรื่องวุ่นๆบ้างนะคะว่าบางราศีก็อาจจะดีหน่อยเนาะในเรื่องของการเงินการงานนะคะแต่บางลัคนาราศีก็อาจจะวุ่นวายต้องเปลี่ยนที่อยู่อาศัยกันบ้างนะคะแต่ว่าก็ด้วยเหตุแผ่นดินไหวก็ด้วยนะคะทำให้เราเนี่ยอาจจะต้อง อาจจะต้องมีการคิดทบทวนนะคะในเรื่องของการที่จะซื้อลงทุนกับที่อยู่อาศัยนะคะให้มากขึ้นกว่านี้ ก็หวังว่านะคะทุกๆคนนะคะจะผ่านพ้นนะคะวิกฤตในครั้งนี้ไปได้แล้วก็ขอให้นะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะขอให้คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองขอให้มีงานดีมีความรักที่ดีนะคะมีแต่บริวารและเพื่อนฝูงที่ดีๆเข้ามานะคะขอให้โชคดีค่ะขอบคุณที่ติดตามนะคะ